สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง ตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่วัดปู่ 40 นะคะ สิพา FC แฟนช่องมาเอาแนวทางเลขปู่ปริศนาในวัดปู่ 40 นะคะพี่น้องคะ ปู่ปริศนาเพิ่นก็อยู่ที่วัดปู่ 40 นะคะ เพิ่นบ่สะดวกจะให้สัมภาษณ์ เฮาสิมาเอาโค้งสุดท้ายกับปู่เด้อค่ะ ว่าปู่สิให้ตัวใดเด้องวดนี้พี่น้องคะ มารับชมรับฟังเลยเด้อค่ะ ในขณะที่รอปู่ปริศนาอยู่เด้อค่ะ กับชมบรรยากาศนำกัน บรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะ ตอนเช้าของวัดปู่ 40 เด้อค่ะ พี่น้องคะ เช้ามากก็มีแม่ออกเพิ่นก็มารอเปิดดวงกับปู่เลยเด้อค่ะ อยู่บ้านปู่ 40 มีงานบุญเนาะค่ะ ปู่หากะมาแต่เฮือนงานว่าหั่น กับปู่ปริศนา รอปู่ปริศนาเพิ่นเขียนตัวเลขให้ก่อนค่ะพี่น้องคะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของปู่ปริศนาเด้อพี่น้องคะ ว่าปู่สิให้ตัวใดมาลุ้นนำกัน งวดนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ฟ้าพารวยในเด้อ จะได้มีกำลังใจ ไปตามหาเอาแนวทางเด้อพี่น้อง
ใส่ไปแต่ละมื้อใส่เกลือ
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะ โค้งสุดท้ายของปู่ปริศนาในวัดปู่ 40 เด้อค่ะ ปู่ก็ให้บนกับล่างละเด้อ ล่างสองคู่เด้อ 52 92 บนกะสามคู่ สามตัวมีหนึ่งชุดเนาะค่ะ 51 41 61 501 501 นี่ 501 ปู่ว่าปู่ฝันเด้อค่ะ เลข 501 บ่แม่นเลขคำนวณเด้อค่ะ เลข 501 นี่ ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงเอาเงินมาให้บาทหนึ่ง เอาพี่น้องแปลเอาเด้อค่ะ แปลไปนำกัน ผู้ใดแปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนำเด้อค่ะ เลขปู่ปริศนานี่ ปู่ว่าตัวที่ปู่เน้นน่ะ มันบ่ค่อยออกเด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่แน่เด้องวดนี้ ล่างเพิ่นเน้นให้ 92 เด้อ บนเน้นให้ 51 ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงเอาเงินมาให้บาทหนึ่ง ปู่แปลเอาเองเด้อค่ะ 501 ว่าซั่นว่า แต่พี่น้องแปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนำเด้อค่ะ ผู้ใดได้เลขตัวใดของปู่ แปลได้ตัวใดเนาะค่ะ ปกติปู่ปริศนาเพิ่นสิบ่ค่อยฝันเด้อค่ะ มางวดนี้เพิ่นฝันเด้อค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาแบ่งปันเด้อค่ะ ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงเอาเงินมาให้บาทหนึ่งว่าซั่น เอาสิแปลเป็นตัวใดน้อบาดนี้นี่ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องคะ เลขของปู่ปริศนาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อพี่น้องค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง ความฝัน สูตรหวยคำนวณ อาจารย์ดังๆ ให้กับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องค่ะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ งวดนี้ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ขอให้โชคดีเด้อค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ